เปิดช่องไหน
ข้างบน
แล้วแต่ช่องไหนก็ได้ ตัวเองลำบากแค่ไหนอะก็ไม่เคยพ่อกับแม่รู้ว่าตัวเองอะลำบากอืมนั่นแหละเพราะว่าอยากอยากหาตังค์อยากมีตังค์ให้พ่อกับแม่อย่างเงี้ย ไม่คิดว่าตัวเองจะหาได้
สาธุเด้อสวรรค์ซอยเมตตาความฝัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ก็มาอยู่กับแนนแล้วก็มอสนะคะ
ครับผม
ก็คือวันนี้นะคะแนนก็จะมาทำตามสัญญานะคะ สัญญาที่มีระหว่างแนนแล้วก็มอสสองคนเออ
อืม ก็แนนแนนน่ะสัญญาว่าอยากจะทำบ้านให้แม่
ใช่
นะครับ
ก็คือแนนอะเคยคุยกับมอสไว้ว่าแนนอะอยากจะแบบว่าไป renovate บ้านให้แม่แนนอะไรอย่างเงี้ยก็คือช่วงที่แบบว่าเฮ้ยปีใหม่ไปแล้ว เพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าเสร็จจากบ้านหลังนี้ แล้วก็ทำบุญบ้านอะไรเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะ
ครับผม ใช่
renovate บ้านให้แม่แนนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็คือความฝันของแนนก็คืออยากจะเอาเงินหนึ่งล้านบาทไปให้แม่กับพ่อที่บ้านเออแล้วก็คือมันก็ยังไม่ถึงปีใหม่เพราะว่ามอสอะไปเบิกตังค์มาให้แนนก่อน
อืม อืม
เออไปเบิกตังค์มาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยบ้านเรายังไงบ้านเราก็เสร็จแล้ว
ใช่
ก็เลยบอกว่าเออก็รีบไปทำให้พ่อกับแม่เผื่อแบบว่าปีใหม่จะได้ทำบุญบ้านอะไรประมาณนี้
อ่า อืม เพราะว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยก็คือแบบก็ใช้ตังค์ด้วยกันอะช่วยกันสร้าง พอสร้างตรงนี้เสร็จปั๊บก็อยากให้ครอบครัวแนนได้แบบ
ใช่ มีบ้าง
ได้ภูมิใจบ้าง
ใช่
เออ ก็เลยทำให้แนนไปเลยทีเดียว ไม่ต้องรอปีใหม่
เรื่องมันมีอยู่ว่าคือแม่แนนอะเขาคุยกับแนนคือเราก็คุยโทรศัพท์กันทุกวันนั่นแหละแล้วแม่ก็เหมือนบอกประมาณว่าจะไปซื้อตู้เย็นมาแช่น้ำดื่มเพราะว่าตู้เย็นที่บ้านอะมันเสียแล้ว
อ๋อ
แนนก็เลยบอกว่าเออถือโอกาสบอกว่าแม่ไม่ต้องไปซื้อหรอกเดี๋ยวหนูจะซื้อตู้เย็นแล้วก็เข็นไปให้อะไรอย่างนี้เออ
เออ อ่า
แล้วทีวันนี้นะคะทุกคนแนนก็จะเข็นตู้เย็นไปให้แม่แนนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าระหว่างที่แบบว่าแม่เปิดตู้เย็นมาเจอเงินหนึ่งล้านบาทเออแม่จะเป็นยังไง
อืม
แล้วทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตู้เย็นก็พร้อมแล้วแล้วก็จะ
ยืมกระบะแม่หนึ่งวัน
ใช่
ก็จะเอาเงินใส่ไปในตู้เย็นเนี่ย
วันนี้จะ
เอาไปให้แม่แนนเปิดมาก็เซอร์ไพรส์แล้ว เขาก็จะรู้สึกเขาคงภูมิใจในลูกสาวเขาแหละ
ก็มีลูกสาวสวยนอกจากจะแบบภูมิใจว่าลูกสาวสวยแล้วก็แบบภูมิใจว่าลูกสาวนี่เก่งมากอะไรอย่างนี้ไม่ต้องพูดเยอะไปเถอะเดี๋ยวฝนตก ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านแนนแล้วค่ะคือแบบ ขี้งงขี้งัวขี้ควายคือแบบเต็มทางไปหมดแล้วเราก็แบบว่าซิ่งกระบะมา นี่ ข้างหลังก็จะแบบว่าเป็นตู้เย็น
ตู้เย็นนี่จ้อยนั่งคุมอยู่ข้างหลัง
ไอ้ใจนั่งคุมอยู่ เราซิ่งกระบะมา
ทำไมบ้านกันดารจังอะ สัญญาณโทรศัพท์มีไหมเนี่ย
ม
ฮะ
ี
เวลาออกไปเจอผู้คนเนี่ยตื่นเต้นปะ
ก็ไม่ตื่นเต้นนะก็แบบชินแล้วอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่เด็กดูดูดูซะก่อนดูน้ำกำลังขึ้นเลยเห็นไหมจะบอกว่าบ้านอยู่ติดเขื่อนป่าสักเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึงบ้านเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ตอนนี้กำลังแกะแบบว่าแกะกล่องตู้เย็น
ได้ปะ ตรงนี้มันแน่นเปิดของโน้นมาของโน้นมา
บรรยากาศบ้านปึกเป็นไง
ก่อนจะบรรยากาศบ้านปึกก็มาช่วยกันแกะก่อน
มันก็ ดงดง
ดูดูดูเห็นปะเห็นน้ำปะคือแบบใครมาก็ติดใจอ่ะคือแบบบรรยากาศสวยมากแต่ตอนนี้ แกะไฟก่อนเพราะว่าฝนเริ่มมาแล้วทุกคนแล้วคือตอนนี้ก็แกะตู้เย็นได้แล้วนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
ตั้งมาตั้งมาไป
เดี๋ยวคนมา
คือการเซอร์ไพรส์อ่ะมัน เป็นการเซอร์ไพรส์ที่แบบทุลักทุเลมากเลย
เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ทุลักทุเลและยุ่งยากมาก เนี่ย
อ่ะ
มันจะมีเชือกแบบนี้แกะออก
หรือแนนจะคืนมอส
ไม่ได้
ล้านหนึ่ง
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ อ่ะ
เอาใส่ไปเลย
หนึ่งสอง นี่ แบบใครขี่รถผ่านไปก็สงสัยว่าพวกมึงทำอะไรกันนะ แล้วตอนนี้เราก็ทำการแบบว่า เอาเงินเข้าไปแล้วเอากล่องมาครอบไว้เหรอ
ไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวเอาลงแล้ว
เดี๋ยวเขาก็แกะดูทำไงอะ
แกะอะไร
ใคร
นั่นเนี่ย ใครอ่ะ
ลุง
โอ้
รู้จักละมั้ง
รู้ลุงคิดไม่ออก
เร็วๆเหอะ หน้าบ้านแล้วตื่นเต้นปะ
หืม
ตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นหน่อยดิ
นี่ เสียงไอ้จอย คนตีนอย่ามัดเลย
ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้า ตู้เย็นสามโลสิบแต่ถ้าแม่จะซื้อให้สิบโลสาม
หนวกแน่หนวกแน่หนวก
นะโหแม่ ไม่อยากจะพูดหรอกฝ่าฝนฝ่าแดดมาตั้งแต่เชียงใหม่
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านแนนแล้วนะคะเดี๋ยวแนนจะพาไปดูข้างในบ้านนะคะว่าเป็นยังไง ว่ามันจะรกขนาดไหน
ใช่ อ๋ออันนี้บ้านบ้านเขาเป็นสองชั้น
นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าโซนที่นอนพ่อกับแม่เพราะว่าพ่อกับแม่แก่แล้วก็เลยไม่สามารถที่จะขึ้นไปบนบ้านได้เพราะว่าปวดขา
แล้วทำสองชั้นไหมเพื่อ
ก็สมัยตอนที่เขาแบบว่าสาวๆไงสมัยที่แบบแนนแบบกำลังสวยๆแบบว่าตอนที่แบบแนนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปเถอะไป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 
ไปดูบนบ้านกันดีกว่า แนนจะพาไปดูตรงที่บ้านแบบว่าบ้านผุนะคะว่าอยู่ตรงไหน
เรื่องเล่าเขย่าผี
จะบอกว่า
เฮ้ยต้องบอกว่าครั้งแรกเนี่ยที่ขึ้นมาบนบ้านแนนจริงๆไม่เคยขึ้นมาเลยนะ
จะบอกว่า
จริงๆไม่เคยขึ้นมาเลย
นี่ค่ะทุกคน ทางบนบ้านก็บ้านแนนก็แบบเป็นไม้ แต่ไฟก็เห็นไหมเนี่ย
อ่ะคุณคุณเดินเดินเข้าไปเลยฮะเดินเข้าไปครับตรงไปตรงไป สัมผัสอะไรได้บ้าง
ไม่ใช่ นี่ ดูติดวัดไหม
เปิดลองเปิดหน้าต่างดิลองไหม
แล้ว
โอ้
หลังคานี่คือแบบหน้าต่างคือไม่สามารถล็อกได้แล้วคือความเก่าของบ้านคือแบบว่าหน้าต่างไม่สามารถล็อกได้แล้วใครจะเข้าเข้าได้ตลอดเวลาเลยแล้วแบบติดบ้านเลยคือวัดเออ
อืม
นี่เลยก็คือบ้านที่แบบแนนอยู่มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะนี่อันนี้เป็นห้องแนนห้องนอนแนนนะคะ ห้องนอนแนนตั้งแต่ที่แบบว่าแนนเด็กๆแต่ตอนนี้เป็นห้องผ่าแล้ว
ไม่มีใครนอนแล้ว
ใช่ค่ะไม่มีใครนอนไม่มีใครอยู่แล้ว
เพราะว่าแนนนี่ตามผู้ชายไง
ฮะนะ
ใช่ป่ะ
นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่นอนเวลาพ่อกับแม่งอนกันแม่ก็จะหนีพ่อขึ้นมานอนบนบ้าน
มีงอนกันด้วย
โอ้
<laughs> ใช่
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยเหมือนพี่
นิสัยเหมือนกันเด๊ะ
เออ
เนี่ยเวลาวันนั้นวันนั้นทะเลาะกันไอ้เหี้ย
โอเค
อ่ะงอน
ไม่ได้ไม่ได้ไปนอนห้องอื่นนะ
อ่ะ
หนีเขาไปแอบในป่างงมากเลยชีวิต
อย่าพูดไม่ต้องพูดมานี่
ฮะไปนั่งแอบในป่ามันมึงบ้าเปล่า
จะบอกความเก่าแก่ของบ้านเนี่ยคือแบบว่าความผุคือพ่อกับแม่ก็เอาสังกะสีมาปิดไว้เพราะว่ามันเป็นรูแล้วแบบมันผุคือทั้งแถบเลย อืมประมาณนี้
อืม งั้นก็สมควรทำบ้านให้เขาแหละ
ใช่
จริง
นี่ ดูหน้าบ้าน ดูเห็นไหม คือแบบผุจนแบบว่ามันหักหมดแล้วอะ
ๆอืม
เออนู่นนี่รูเลยอะไรคือแบบเต็มบ้านไปหมดแล้วก็หลังคาก็แบบรั่ว รั่วเวลาฝนตกคือแบบตรงนี้คือแบบเปียกหมดเลยบางทีแม่ต้องเอาหม้อมารองไว้
เมื่อก่อนตอนที่แนนวิดีโอคอลหามอสอะแนนนอนห้องไหน
ข้างหลัง
ห้องไหน
ห้องหลังแต่ห้องนี้
อ้าวแล้วห้องนี้อะ
ห้องนี้ไม่ได้อยู่
เหรอ
ใช่ นี่ดูรูเห็นไหมอันนี้คือแบบตุ๊กตาตุ๊กตาต้องแบบเอามายัดไว้อะอย่าบังสิ
อืม
<laughs> เห็นปะ
พวกข้างบนไม่มีคนอยู่ใช่ปะล่ะ
ใช่ค่ะ ไป
ข้างบนไม่ค่อยมีคนอยู่
ห้องแต่งตัวแม่คือแบบมันของมันเยอะมันเต็มไปหมดเห็นปะ ไหนดูดิ คือแบบเต็มไปหมดเลยนี่ทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกำแพงวัดกำแพงบ้านที่แบบว่าบ้านคือบ้านติดกำแพงวัดจริงๆเห็นปะ
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำกระท่อมที่พ่อต้มไว้
นี่ก็จะ <laughs> พ่อไม่ได้กิน
เหรอ
อันนี้น้ำยา เป็นผู้ชายที่แบบมาขโมยโทพ่อกินอะสปอนเซอร์ต้องเข้าเลย
ให้พ่อไว้กินไปนาเถอะ
ไปข้างหน้าบ้าน
ไป คือแบบว่าถ้ามาอยู่นี่คือแบบสบายมากข้าวไม่ต้องซื้อกินอันนี้คือแบบข้าวสารที่บ้านเนี่ยแบบทำนาเองแล้วก็แบบว่าเอาไปสีแล้วก็มาไว้แบบว่าเวลาข้าวสารหมดถังอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสามารถเอาแบบไปหุงได้เลยสงสัยใช่ไหมว่าตอนที่ในวิดีโอคอหามอสอะ
เออ
นั้นอยู่ตรงไหน
ห้องไหน
นี่ห้องนี้
อ๋อ
นี่เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวในขอกระซิบหน่อย ในขอกระซิบหน่อยว่าเนี่ยก็คือฝ้าด้านบนคือแบบว่าหลังคารั่วจนแบบฝ้าดูดิ เห็นปะมันเป็นเหลืองๆหมดแล้วอะ อันนี้จะเป็นห้องนอนแนนที่แบบว่าแนนโทรเวลาที่แนนโทรหาหมออะไรเงี้ยอืม
อืมคือแบบคือพูดง่ายหนีแต่ผู้ชายไปอยู่นู่นแล้วก็ไม่ดูแลบ้านตัวเอง
<laughs> เดี๋ยวไปช่วยกันยกตู้เย็นเนาะ โอเค แล้วก็ก่อนที่จะมอบตู้เย็นให้แม่ใช่ไหมแนนก็จะเอาของฝากมาให้แม่นะคะ ซึ่งเป็นเซรั่มน้องกันนะคะ ที่ใครถามมาหลายคนว่าทำไมพี่แนนถึงแบบว่าหน้าใสอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นะคะก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ เป็นเซรั่มน้องกันนะคะ มาฝากแม่ด้วย เพราะว่าแม่จะได้ใช้ด้วยนะคะกู้ผิวพังให้ปังไปด้วยกันนะคะ จากเอลิสนะคะ เป็นเซรั่มกันชงเจ้าแรกของไทยนะคะ ที่ได้รับเลขจดแจ้งอย.แบบถูกต้องนะคะ เขาใส่สารสกัดจากเมล็ดกัญชงจริงๆนะคะ และคือตัวนี้หนูใช้แล้วคือแบบว่าลดริ้วรอยได้ดีมากๆ แล้วก็หน้าใสมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าของเราชุ่มชื้น ก็เลยแบบว่าเอามาฝากแม่เพราะว่าแม่ออกแดดบ่อย แล้วก็แบบว่าเป็นกระเป็นอะไรคือแบบผิวหน้าของแม่คือแบบว่าแห้งมากนะคะ ก็คือตัวนี้จะช่วยแบบว่าช่วยให้หน้าของแม่เนี่ยชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ใสขึ้น วัยรุ่นใช้ได้วัยแม่ใช้ดีนะคะ เพราะถ้าวัยแม่นะ ผิวเนี่ยจะต้องการความชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ก็เลยแบบว่าเอามาฝากแม่ ต้องบอกก่อนเลยว่าเซรั่มกัญชงเนี่ยเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกที่ใช้เลยนะคะ และถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อไปลองนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางการสั่งซื้อนี้เลยนะคะ ไอ จี นี้ id line นะคะ ที่แนนให้ไปคือสามารถทักไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วแต่ใครจะสะดวกสั่งช่องทางไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการแบบว่ามอบตู้เย็นให้แม่เลยกับพ่อนะคะอ่าอันนี้แม่เอาไปใช้ อันนี้เป็นสบู่ที่เขาแถมมา เดี๋ยวจะให้พ่อกับแม่เปิดตู้เย็น เดี๋ยวให้แม่เป็นคนเปิดให้พ่อเป็นคนเปิด
ก็ต้องมีเปิดดิ
เอาเผื่อแบบว่าจะเจองูเจออะไรเนาะ
ฝังฉุบไหมล่ะ
แม่
เออ
แม่เปิดดีกว่าให้แม่เปิดดีกว่า
เอาให้แม่เปิด
เปิด
ให้แม่เปิดตู้เย็น เอาแม่แล้วแต่แม่จะเปิด แม่จะเปิดช่องบนหรือช่องล่าง
ไม่รู้
แล้วแต่แม่จะเปิด
ไม่มีอย่าง
เปิดช่องไหน
ข้างบน
แล้วแต่ช่องไหนก็ได้
ไหนมีอะไรอ่ะ
เจออะไรอ่ะ
เจอซอง
เจอซองอะไรหยิบมาดูดิ
โอ้ทำไมหนักเท่าไหร่
สองพระป่าแม่สองพระป่า
เฮ้ย
เลย
เฮ้ยซองอะไรไหนแม่เปิดดูดิ
ไม่รู้เดี๋ยวดูที่ โอ้โห
โอ้ เอามาโชว์ขอดีได้อะไร
นี่
โอ้ ให้พ่อดูด้วยให้พ่อดูด้วย โอ้ นี่เห็นไหมแม่ได้อะไร
ได้อะไรวะ
เห็นไหมจะบอกว่าเป็นตู้เย็นที่แพงที่สุดในโลกเลยเออ
เออ
ให้แม่เดาว่าเท่าไหร่
เออให้แม่เดี๋ยวว่าเท่าไหร่
ล้านหนึ่งพอดี
เออ
เออแม่นว่ะ
เอาก็แม่นได้ไงก็แพ็คละแสนเนาะ
อะไรนะ
เออ
ยิ้มแก้มปริเชียวนะ
ตอนนี้ก็แม่กับพ่อก็เห็นแล้วว่าเป็นอะไรนะคะ
เห็นไหม
แล้วก็เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็จะขอคืนรอเล่น ให้คืนไหมให้คืนไหม
บาป
ให้คืนแล้วเนาะ
อ่ะแล้ว ก็คือเป็นเป็นเงินที่แบบว่าแนนอะฝันไว้ตั้งตั้งแต่นานแบบนานมากๆแล้วตั้งแต่ที่แบบว่าเออเริ่มทำงานกับมอสว่าเออถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอะทำงานได้เยอะมากๆอะจะเอาเงินอะมาให้พ่อกับแม่หนึ่งล้านเพราะอยากให้พ่อกับแม่รีโนเวทบ้านใหม่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็พาขึ้นไปดูแล้วว่าบ้านเป็นยังไงเออก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยพ่อกับแม่ต้องได้อยู่ที่ดีๆไม่ใช่แค่แบบเออตัวเองได้อยู่ดีๆแล้วพ่อแม่จะอยู่แบบบ้านผุบ้านพังอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นความตั้งใจที่แบบว่าตั้งใจมาต้องนานมากๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองแบบจะทำได้ไวขนาดนี้เพราะว่าบ้านก็เพิ่งสร้างเสร็จเออก็นั่นแหละก็ตั้งใจตั้งใจที่จะทำให้พ่อกับแม่อะไร
อืม อ่า นี่นะ ดื้อมากแม่อยู่บ้าน
อันนี้ไม่ต้องพูด
อ่าพูดเลย
ก็เงินที่หนูให้อ่ะก็ให้พ่อกับแม่เอาไว้ทำบ้านอยากซื้อเงินให้พ่อกับแม่ทำบ้านโอเคไหม
อืมอ่า ก็แล้วแต่แม่อยากทำอะไรไง ก็ตังแม่แล้ว
เอาก็เอาไว้ให้ทำบ้าน
ก็ทำบ้านก็ทำได้เลย
เออ เอาเงินก้อนนี้เก็บไว้ไว้จ่ายค่าบ้านโอเคไหม
โอเค
เออ
ดีใจจนไม่รู้จะพูดอะไรเลย
ภาษาจะพูดอะ
ซึ้งอยู่
ดีนะไม่หม้อหุงข้าวอะไร
เออ
อะไร
อะไร
เพิ่งจับเงินล้านไปแค่วางไว้นั่นนะสิบล้อแค่นั้นแหละนอกนั้นไม่เคยจับเลย
เพราะว่าทำ
มันได้จริงมันได้
อืม
เออทำไร่แล้ว
จริงแต่
อืม
แบบพ่อกับแม่ก็เหนื่อยมาตลอด
ไม่เหลือมัน ก็ใช้ ใช้ตลอด
อืม
ลงทุนต่อไป
เพราะได้มาก็ต้องลงทุน
ไม่เคยได้จับเงินก้อนเลย
วันนี้ให้ล้านหนึ่งวันข้างหน้าอาจจะให้แบบว่าสิบล้านก็ได้ใครจะไปรู้ถ้าเกิดว่าพ่อกับแม่อวยพรให้เยอะๆ
อืมใช่
โอ
อืม
เอ้อ
อ่าเคยอธิษฐานบอกว่าให้บริหารเงินเป็นหลักสิบล้านนะ
โอ้สาธุ
<laughs>
แนนอะเป็นคนที่แบบว่าตั้งแต่โตมาไม่เคยห่างพ่อไม่เคยห่างแม่อยู่กับพ่อกับแม่ตลอดจนแบบว่าแบบไม่เคยไปไหนไม่เคยหนีพ่อหนีแม่อะเออจนแบบว่าตอนคือช่วงช่วงชีวิตหนึ่งที่แบบว่าไม่มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบหนีพ่อหนีแม่ออกไปออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นปีเออนั่นแหละเพราะว่าอยากอยากหาตังค์อยากมีตังค์ให้พ่อกับแม่อย่างเงี้ยไม่คิดว่าตัวเองจะหาได้นั่นแหละ
แต่ดราม่าซะแล้ว
เออแล้วแบบว่าเหมือนตัวเองแบบไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เป็นปีอะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่า
อย่าเศร้าอย่าเศร้า
ความตั้งใจคืออยากหาตังค์ให้พ่อกับแม่อยากแบบสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อะไรเงี้ยเป็นฝันที่แบบว่าไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยถ้าแบบตัวเองลำบากแค่ไหนอะก็ไม่เคยให้พ่อกับแม่รู้ว่าตัวเองอะลำบากแบบมีเงินในกระเป๋าแบบไม่ถึงพันก็ผ่านมาแล้วแบบวันหนึ่งจะกินอะไรก็แบบไม่มีก็ผ่านมาแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าแบบจะมาถึงวันนี้เพราะว่าอาจจะเป็นความตั้งใจได้แหละว่าเออถ้าเกิดวันหนึ่งอะทำได้อะจะเอามาให้พ่อกับแม่อาจจะเป็นความตั้งใจที่แบบว่าเออเป็นความกตัญญูที่แบบอยู่ในใจเป็นความกตัญญูที่แบบว่าไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนั่นแหละมีแค่นี้แหละที่อยากจะบอกว่าทุกวันนี้ที่ทำก็เพราะว่าอยากให้พ่อกับแม่สบาย
อืม
แต่ต่อไปวันข้างหน้าขอให้ทำงานสำเร็จทุกสิ่งทุกอัน
ไม่ต้องร้อง
ขอให้ <laughs> ปังปังดังๆก้องไปทั่วราชอาณาจักรเด้อ
คุยกันดังมากเลยสาธุจะบอกว่าพ่อเป็นคนแบบว่าไม่ไม่ค่อยพูดคือแบบไม่พูดเลยเออแต่วันนี้มาฟังคำอวยพรจากพ่อ
พูดไม่เก่ง โอ้
พ่อจะอวยพรให้หนูอะไร
<coughs> วันนี้ได้ล้านวันหน้าให้ได้สิบล้านร้อยล้านขึ้นไป
แน่ เออ
<laughs>
สนุกก่อน
เออ
สาธุเด้อสวรรค์ซอยเมตตาความฝันให้เป็นจริงนะทอนแค่สู้งานก็เมื่อยอ่อนบ่เหลือแฮงให้ต่อก่อนกับความผิดหวัง
สำเร็จไปแล้วนะคะสำหรับการเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่ในครั้งนี้จะบอกว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่เคยได้ให้พ่อกับแม่มากมายขนาดนี้คือแบบว่าอายุยี่สิบแปดแล้วทำงานมาแบบจนป่านเนี้ยจนอายุเท่านี้ยังไม่เคยแบบมีเงินล้านให้พ่อกับแม่เลยเป็นครั้งแรกต้องขอบคุณมอสด้วย
อืม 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 อืม
เออที่ช่วยแนนหาตังค์แล้วก็ช่วยแนนหาช่วยแนนหาเงินแบบว่าอีกต่อไปให้ได้แบบว่าสิบล้านร้อยล้านเหมือนที่พ่อกับแม่อวยพร
โอ้มันก็แล้วอยู่ที่เราขยันนั่นแหละก็ไม่เป็นไรก็คือแบบครอบครัวมาสบายครอบครัวแนนก็ต้องสบายด้วยแค่นั้น
โอเค
เออก็คลิปนี้นะคะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ MAMMOS ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสิบล้านครับ
ค่ะ เอ้ยพูดแล้วนะ
ฮะ
พูดแล้วนะ
เออถ้าถึงถ้าถึงก็ได้
พูดแล้วนะ เออ โอเคบ๊ายบาย